สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกเพลงแป๊ะสามชั้นกันนะคะ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยสามท่อน แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะสอนกันในท่อนแรกกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่อนแรกกันเลยนะคะ ซอนมีซอนซอนซอนลาซอนซอนต่อไปนะคะ โดลาโด ต่อไปจะเป็นการสะบัดนะคะ โดเรมีซอนเลเลเลโดลาอีกรอบหนึ่งนะคะ โดเรมีซอนเลเลเลโดลาต่อไปค่ะซอนลาโดเลโดลามีซอนต่อไปนะคะโดเลโดลาเลลาซอนเลเราจะสะบัดตรงเลโดลานะคะเลโดลาตรงนี้นะคะ อีกรอบนะคะโดเลโดลาเลลาซอนเลต่อไปค่ะซอนโดเลมีโดเรมีซอนลาอีกรอบนึงนะคะซอนโดเลมีโดเรมีซอนลาต่อไปค่ะโดเลโดลาเลลาซอนเลต่อไปค่ะเลมีซอนลาซอนเลซอนเลเดี๋ยวเราจะมาทวนซ้ำอีกรอบนึงนะคะ ตั้งแต่ต้นเนาะเริ่มค่ะซอนมีซอนซอนซอนลาซอนซอนโดลาโดโดโดเลโดลาโดเรมีซอนเลมีเลโดลาซอนลาโดเลโดลามีซอนโดเลโดลาเลลาซอนมีซอนโดเลมีซอนลาโดเลโดลาโดซอนเลมีซอนลาซอนเลซอนเลต่อไปช่วงที่สองนะคะ เริ่มค่ะโดซอนซอนซอนโดลาลาเลโดโดเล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 อีกรอบหนึ่งนะคะโดซอนซอนซอนโดลาลาเลโดโดโดเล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 ต่อไปค่ะสะบัดนะคะโดเรมีซอนเลเลเลโดลาต่อไปค่ะซอนลาโดเลโดลาโดซอนต่อไปนะคะโดเลโดลาเลลาซอนเลต่อไปค่ะซอนโดเลมีโดเรมีซอนลาต่อไปค่ะโดเลโดลา ลาซอลมี ต่อไปนะคะ เรมีซอลลาซอลมีซอลเร เดี๋ยวเราจะทวนตรงในส่วนที่สองอีกทีนะคะ เริ่มค่ะ โดซอลซอลซอลโดลาลาลา โดเรมีซอลมีมีเรโดลาซอล มีเรโดลาโดซอลโดเรโดลาลาซอลมีซอลโดเร เรมีซอลลาโดเรโดลา ลาซอลมีมีมีซอลลาซอลมีซอลเร ต่อไปค่ะ ต่อกันเลยเนาะ ซอลมีมีมีซอลมีมีมีสองรอบเนาะ ต่อไปนะคะซอลลาซอลมีลาซอลมีเรโด สะบัดตรงลาซอลมีนะคะ อีกทีนะคะซอลลาซอลมีลาซอลมีเรโด ต่อไปค่ะ เรมีซอลลาโดซอลลาโด อีกรอบหนึ่งนะคะ เรมีซอลลาโดซอลลาโด ต่อไปค่ะ ซอลลาโดมีมีโดเรมี ต่อไปค่ะซอลโดเรมีโดเรมีซอลลา อีกรอบนะคะซอลโดเรมีโดเรมีซอลลา ต่อไปค่ะโดเรโดลาโดลาซอลมี ต่อไปค่ะซอลมีเรโดซอลโดเรมี ต่อไปค่ะซอลลาซอลมีลาซอลมีเรโด เดี๋ยวเรามาทวนในในท่อนนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เริ่มค่ะ ซอลมีมีมีซอลมี มีซอลลาซอลมีลาซอลมีเรโดมีมีซอลลาโดซอลลาโดซอลลาโดเรมีโดเรมีซอลโดเรมีโดเรมีซอลลาโดเรโดลาลาซอลมีซอลมีเรโดซอลโดเรมีซอลลาซอลมีลาซอลมีเรโด อันนี้ก็คือเป็นท่อน แรกของเพลงแป๊ะสามชั้นนะคะ ซึ่งในแต่ละท่อนนะคะ เราก็จะเล่นสองรอบ หวังว่าในท่อนแรกนี้จะไปฝึกกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน คลิปที่เป็นท่อนที่สองนะคะ ของเพลงแป๊ะสามชั้นสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ